ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทยและธีรวดียิ่งมีสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยค่ะ รายการจิตวิทยาดีๆที่ช่วยคุณผู้ฟังคิดบวกนะคะ เราเจอกันเป็นประจำค่ะ ทุกๆวันพฤหัสบดีค่ะ หนึ่งนาฬิกาถึง หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ก็คือ หนึ่งนาฬิกาของวันพุธเนี่ยแหละค่ะ คุณผู้ฟังนะคะ ครึ่งชั่วโมงเต็มๆค่ะ กับจิตวิทยาที่แบบหลากหลายนะคะ แน่นอนคุณผู้ฟังเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ดำเนินรายการค่ะ ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ คู่กับลุงยุ้ย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทย อาจารย์จิตวิทยา สวัสดีค่ะลุงยุ้ย
สวัสดีครับน้องทีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับผม
ก็เรามาเจอกันในช่วงที่ พี เอ็ม สองจุดห้า แบบว่าค่าสูงแล้วก็อันตรายมากนะคะลุง
ปกคลุมทั่วท้องฟ้าเลยนะครับฝุ่นเป็นฝุ่นคลุ้งเลยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องระวังกันนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ออกจากบ้านได้ก็ไม่ออก แต่ถ้าออกได้ก็ต้องมีผ้าหรือว่ามีแมสอะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นห่วงนะครับ
อืม ก็คนกรุงเทพก็ขึ้น top chart อยู่บ่อยๆนะคะลุง ประกอบกับทางภาคเหนือ
ใช่ครับ
เชียงใหม่เชียงรายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณผู้ฟังคือดูข่าวอะค่ะลุงเด็ก
ติดอันดับโลกอ่ะ
โอ้เด็กๆอะลุงแบบน่าสงสารมากเลยอะเขาก็คือยังวิ่งเล่นอยู่เนาะเวลาไปโรงเรียนพื้นขึ้นเลือดกำเดาออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม
อืมมันก็ถือว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นปัญหาสุขภาพจิตของคนเมืองได้ไหมลุง
ได้ครับ เพราะว่ามันมันหงุดหงิดอ่ะ คือบางทีอยากจะไปไหนอะไรที่ให้มันปลอดโปร่งนะพอออกไปโอ้โหเจอฝุ่นเจอควันบางทีทำให้เราแสบตาแสบจมูกแล้วพานหงุดหงิดไปเลยนะครับ ไม่อยากจะไปไหนก็มีนะครับ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าเราก็ต้องใช้ชีวิตสู้กันต่อไปนะลุงนะ
ครับ
ประกอบประกอบกับเมื่อวันที่ห้าธันวาคมอ่ะเขาประกาศว่าเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการค่ะลุง
อืม
คือแต่ช่วงเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะสิบกว่าๆก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ฟังก็มีฝนตกมานิดนึงเพราะว่ามีพายุฤดูร้อนนะตอนนี้เราก็อยากให้ฝนตกมาเยอะๆนะลุงนะแต่ลุงอาจจะไม่อยากอีกเห็นไหมที่อยากให้ฝนตกเพราะว่าทีว่าฝุ่นมันเยอะแต่ลุงอ่ะอาจจะบอกว่าไม่อยากให้ตกเพราะว่ากลัวว่าลุงจะน้ำท่วม
เออ ถูกต้องครับ ใช่ครับ คือคือ บอกว่า ใช่ แต่แต่ตอนนี้อยากให้ตก อยากให้ตกเหมือนกัน เพราะว่าฝุ่นมันเยอะจริง ๆ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งประเทศไทยเดี๋ยวเนี้ยมีวันละ
อืม
สาม ฤดูแล้วล่ะ ไม่ใช่วันละ เดือนละฤดูแล้วนะครับ มัน มันมันผกผันไปมากครับผม
ค่ะ ไอ้ที่เราพูดมาทั้งหมดไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาที่เราจะคุยในวันนี้นะคะ
อ้าวเหรอ เหรอ <chuckles>
แต่ทีแค่บอกว่ามันเป็นปัญหาสุขภาพจิต
อา โอเค
ลุงพอมันกังวลน่ะพอมันกังวลน่ะลุงคือออกจากบ้านมาแล้วไหนจะห่วงลูกเนาะอากาศแบบนี้ไหนจะตัวเอง
<coughs> อืม
โดยเฉพาะ
ครับ
โดยเฉพาะที่อะลุงที่เป็นโรคภูมิแพ้เพราะฉะนั้นที่พยายามใช้ชีวิตอยู่ในตึกให้มากที่สุดและออกไปข้างนอกน้อยที่สุดนะคะ
เออใช่ ๆ นะ นั่นแหละ
คืออ่ะมาถึงเรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้บ้างลุงเรื่องที่เราจะพูดเนี่ยเป็นเรื่องของการทำงานแต่ว่าลุงก็ผ่านตรงนี้มาแล้วแหละกี่ปีนะคะในวัยทำงานของลุง
ก็ สามสิบห้า ปีเองนะครับ <chuckles>
อื มเนี่ยในเรื่องของการทำงานเนี่ยในเรื่องของเพื่อนร่วมงานในเรื่องของชีวิตการทำงานอันนี้เอาใจน้องๆหนูๆซึ่งอาจจะเพิ่งจบการศึกษานะลุงมีนาคมแล้วเพิ่งจะได้งานใหม่ด้วยลุง
อา นั่นแหละครับนั่นแหละดี
บางทีเนี่ย ยังทำตัวไม่ถูกอะค่ะว่าเอ๊ะชีวิตในวัยเรียนไปทำงานเนี่ยจะเจอเพื่อนร่วมงานแล้วหลายเจเนอเรชันนะลุงสมัยเนี้ย
ครับผม
ในเฉพาะ
หลายหลาย หลายกลุ่มหลายพวกมากด้วย แล้วก็หลายเจเนอเรชัน เพราะฉะนั้นจะมาเอา ทำตัวแบบตอนที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยคง คงต้องปรับตัวกันหน่อยแหละนะครับ
เราก็เลยเอาใจพวกน้องๆให้กำลังใจนะคะว่าถ้าเราต้องก้าวเข้าไปสู่ในช่วงของวัยทำงานเนี่ยทำอย่างไรจะเป็นที่รักของที่ทำงานผู้คนรอบข้างนะคะลองดูว่าเอ๊ะถ้ายังไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเข้าไปเนี่ยลุงยังไม่รู้จักใครเนี่ยวันนี้ฟังเรานะคะนำไปปรับใช้แน่นอนตกแล้วก็รวมไปถึงกับคนที่ทำงานอยู่นะตอนนี้ด้วยนะลุง
อา อืม ใช่ ๆ มันเอามาใช้ได้หมดเลยนะครับ
อืม
คือคนที่ทำงานหรือว่าอยู่ในองค์กรต่าง ๆ เนี่ย ถ้าฟังเรา สอง คนในวันเนี้ยนะครับ อะไรก็ตามที่มันเอาไปปรับใช้ได้ ก็อยากที่จะเอาไปปรับใช้เพื่อ เพื่อใครครับ เพื่อตัวเองนั่นแหละนะครับ จะได้ดีขึ้นครับ
ลุงโดยภาพรวมส่วนใหญ่เนี่ยก่อนที่เราจะไปใช้ชีวิตกับใครอ่ะหรือจะก้าวสู่วัยทำงานหรือว่าตัวที่ในวัยทำงานเนี่ยที่อยากให้ลุงพูดถึงว่าเพราะอะไรการใช้ชีวิตในสังคมมันถึงสำคัญกับชีวิตเราคะลุง
อย่างที่เราพูดกันเสมอๆนะครับว่าเราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ในสังคมการที่เราอยู่กันแค่อย่างน้อยที่สุดแค่สองคนเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีอะไรที่ไม่ตรงกันนะครับหรือว่าเราไม่สามารถที่ทำอะไรที่เราอยากทำได้ตามใจเราเสมอเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องรู้จักการอารมณ์อร่วยนะครับเราอาจจะต้องยอมเขาบ้างเขายอมเราบ้างนั้นตรงนี้คือสังคมที่เล็กที่สุดแต่พอเรามาเข้าสู่สังคมที่เป็นการทำงานเนี่ยมันก็มีผู้คนมากขึ้นมีกลุ่มคนมากขึ้นมันก็ยิ่งทำให้เราต้องปรับตัวมากขึ้นถ้าบอกว่าเราปรับตัวได้ง่าย หรือว่าอยู่กับสังคมได้ง่ายเราก็จะอยู่ในสังคมนั้นหรือว่าที่ทำงานนั้นได้อย่างมีความสุขมากขึ้นแต่ถ้าปรับตัวไม่ได้บางทีเราก็หงุดหงิดไม่ไหวเหมือนกันบางทีก็พานออกจากที่ทำงานหางานอื่นทำไปเลยก็มีนะครับ
คือในวัยทำงานนะคะคุณผู้ฟังที่พูดในฐานะคนทำงานนะลุงบางทีงานเนี่ย
ครับผม
หนักทนได้นะแต่ว่ารู้สึกว่าคนเนี่ยที่ทนไม่ได้
ใช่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 
หมายถึงว่า
คนก็ได้ใช่
หลายๆหลายๆคนที่ต้องลาออกไปนะคะแล้วก็บางทีพี่น้องอะลุงเราเราโตมาตั้งแต่เด็กอะเรายังคิดอะไรไม่เหมือนกันเลยนะลุงเนาะ นับภาษาอะไรกับคนอื่นแบบ
ครับผม
ร้อยพ่อพันแม่
อืม ที่เราไม่รู้จักกันมาก่อนเลยนะครับแล้วต้องมาอยู่ด้วยกันแต่ต้องบอกว่าบางทีเราก็ต้องแอบปั้นหน้าเนาะ นะครับปั้นหน้าพอปั้นหน้ามันทำให้เราเราเราอึดอัดอ่ะถ้าไม่ปั้นหน้าได้แล้วก็จริงใจต่อการพูดกันตรงๆมันจะอยู่กันได้อย่างง่ายขึ้นหรือเปล่าครับผม
<chuckles> อืม คืออย่าบอกว่าเราก็เป็นของเราอย่างนี้แหละ เราไม่ปรับตัวมันก็ไม่ได้ลุงคือเดี๋ยวถ้าฟังเราวันนี้จะรู้ว่าเราเนี่ยแหละยังเป็นตัวของตัวเองได้นะลุงเนาะแต่เวลาที่อยู่กับสังคมเนี่ยเราจะมีวิธียังไงนะคะลุงงานเนี่ยมันสำคัญกับชีวิตคนเรายังไงคะ
ครับ มันสำคัญเป็นหนึ่งในสามของชีวิตเลยเนาะงานนะครับ เพราะนั้นที่บอกว่าสำคัญเพราะว่าการมีงานทำก็คือการมีเงิน มีเงินก็คือสามารถเอาไป ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้เพราะนั้นแม้แต่คนที่ไม่มีงานเป็นเรื่องเป็นราวก็ยังพยายามหางานเลยเห็นไหมนะครับตอนลุง ตกงานใหม่ๆตอนเรียนจบปริญญาโทตกงานอยู่สองปีเนี่ย ลุงก็พยายามทำนู่นทำนี่ทำนั่นเพราะว่าเพื่อให้ได้เงินมา
อืม
เคยลองมาวิเคราะห์ตัวเองแล้วปรากฏว่าเฮ้ย
ค่ะ
ได้เงินเดือนมากกว่าเงินเดือนข้าราชการอีกเวลาทำนู่นทำนี่เล็กๆน้อยๆนะครับเพราะนั้น การทำงานเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็มีมีความสำคัญมากสำหรับชีวิตเราตลอดชีวิตดีกว่าลุงว่าอย่างนั้นครับ
คือเราเรียกว่าเป็นปัจจัยสี่เนาะไปรวมกับก็คือไอ้อาหารเสื้อผ้าทุกอย่างอะค่ะ
ใช่ครับ
เข้ามาจากการทำงานได้เงินนะลุงเนาะ มันเลยรู้สึกว่าโดยเฉพาะน้องๆหนูๆอะค่ะ
ถูกครับ
คือเราอาจจะทำงาน ไอ้เราอาจจะเรียน แล้วก็คือขอเงินพ่อแม่มาตลอดอะลุง
เออ
แต่แต่ว่าเรามาทำงานเนี่ย เราจะได้รู้แล้วล่ะว่ากว่าที่เราจะทำได้แต่ละเดือนเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย มันเหนื่อยขนาดไหน พ่อแม่มักจะพูดเสมอนะลุงเนาะ
เหนื่อยขนาดไหนสำคัญขนาด
เออพ่อแม่มักจะพูดตลอดว่าเนี่ยเหนื่อยมากนะกว่าจะหาเงินมาส่งเสีย
อา
ให้เรียนจบได้ <laughs> อันเนี้ยเป็นชีวิตจริงที่ที่ที่เราจะต้องไปหาเงินเพื่อที่จะดูแลตัวเองแล้วถ้าทำมันได้อะมันจะภูมิใจใช่ไหมคะลุง
ใช่ครับ ใช่ ลุงยังจำได้เลยว่า เงินเดือนเดือนแรกเลยนะครับ ที่ได้มามันพอรับมาจาก จาก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ จากธุรการอะเนาะ เฮ้ย แต่ก่อนนี้ต้องรับจากธุรการนะ
ค่ะ
ก็มีความรู้สึกว่า อุ๊ย ดีใจจังเลย แล้วก็เก็บเงินเดือนตรงนั้นน่ะใส่ซอง แล้วก็เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ
อืม
เป็นเงินเดือนเดือนแรกเลย จำได้เลยว่าให้ไป ห้าพัน บาท ทั้ง ๆ ที่เงินเดือนตอนนั้นมัน สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท จบปริญญาโทนะ
โอ้
ครับผม
ค่ะเรากำลังจะบอกว่าเรามักจะจำเงินเดือนเดือนแรกของเราได้เสมอนะลุงเนาะ
ใช่
คือ
<chuckles>
<laughs> คุณน้องๆหนูๆก็เหมือนกันนะคะแล้วก็ลุงช่วงเวลาที่ลุงทำงานนะคะก่อนที่เกษียณอายุราชการเนี่ยลุงเคยมีประเด็นมีปัญหาในเรื่องของเพื่อนร่วมงานบ้างไหมคะ เล่าให้ฟังหน่อย
ลุ ลุง ลุงโชคดีนะครับที่ ที่ไม่ค่อยจะมีปัญหา อาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับเนื้องาน ซึ่งบางทีมันก็ยาก บางทีมันก็ เราก็ไม่รู้ ก็ต้องไปพึ่งผู้รู้ หรือว่าบางที เอ่อ น้อง ๆ ซึ่งเขามักจะเรียนจบปริญญาเอกกันทั้งนั้นเลย เขาทำเสร็จก่อนแล้ว เรากลายเป็น รุ มีความรู้สึกว่าเราเป็นตัวถ่วงหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องพยายามศึกษามากขึ้น แต่ถ้าในเรื่องของ ในเรื่องของ เอ่อ เพื่อนร่วมงาน ลุงค่อนข้างที่จะสบายใจนิดหนึ่งที่ เอ่อ ลุงรักเขาและเขาก็รักลุง ก็มีบ้างที่ขัดแย้งกัน ถ้าขัดแย้งกันก็ในที่สุดก็มาพูดปรับความเข้าใจกันว่า เฮ้ย วันนั้นลุงทำอะไรผิดหรือเปล่า เห็นดูวันนี้ตึง ๆ ไปนะ คุยกันเลยนะครับสำหรับลุง แล้วก็ในที่สุดก็จบออกมาด้วยความสบายใจครับผม
คือเราจะบอกว่าในการทำงานน่ะกับเพื่อนร่วมงานมันก็เป็นเรื่องปกติที่จะมีปัญหากันบ้างนะคะแต่ว่า
ใช่ครับ
ด้วยด้วยความที่ความคิดที่มันแตกต่างกันแตกต่างกัน จากที่มาจากครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ส่วนใหญ่ถ้ามันไม่ได้เยอะแยะมากมายคุยกันมันมันก็จบอะค่ะคุณผู้ฟังเดี๋ยวเรา
ใช่
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วกันนะคะแล้วกลับมาต่อกับเบรกที่สองว่าเอ๊ะทำยังไงล่ะเราถึงจะอยู่กับเพื่อนร่วมงานได้แบบไม่มีปัญหาร่วมถึงอาจจะเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานด้วยค่ะพักสักครู่ค่ะ
จิตวิทยากับครูยุ้ย
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยกันต่อกับคุณผู้ฟัง วันนี้พูดถึงจะทำอย่างไรล่ะไม่ให้มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือถ้ามันต้องมีในเรื่องของการทำงาน ทำอย่างไรเราจะอยู่ร่วมกับเขาได้อย่างปกตินะคะ แล้วก็ไม่เป็นปัญหาในชีวิตนะลุงเนาะ ในเบรกแรกเนี่ย
ครับผม
ลุงก็ได้เล่าแล้วล่ะว่าช่วงลุงจบมาใหม่ๆเนี่ยหางานเนี่ยมันก็ลำบากนะคะ แล้วก็ไอ้ปัญหากับเพื่อนร่วมงานเนี่ยลุงบอกว่าตลอดชีวิตรับราชการเนี่ยมันมันมีบ้างนะลุงนะ แต่ว่าก็ก็คุยกัน
มีบ้างครับ
ก็ก็จบไปอะไรอย่างเงี้ยนะลุง คราวนี้ลุง เอ่อเวลาที่เราไปใหม่ๆอ่ะเราไปทำงานที่ใหม่ๆแล้ววันแรกของการเข้าไปทำงาน ไปนั่งอยู่กลางห้องใหญ่ๆ <laughs> กำลังจะพูดถึงให้นึกถึงภาพน้องที่ไปทำงาน
อืม นึกภาพออกครับ
ไม่ไม่รู้จักใครเลยนะคะ
อือฮึ
ลุงคิดว่าเราต้องทำยังไงก่อน <laughs> บอกน้องๆก่อนเอาใจน้องๆที่เพิ่งเรียนจบแล้วไปทำงาน คนนี้ก็ไม่รู้จัก
คือ เราต้อง
อืม
เราต้องมีสัมมาคารวะเนาะนะครับ การสวัสดี การยกมือไหว้ การยิ้มแย้มแจ่มใส หรือการเข้าไปทักทายพี่ๆเขาก่อนเนี่ยนะครับ ไม่ใช่แต่เพื่อนร่วมงานนะ ลุงอยากจะให้รวมไปถึงคนที่เขามาเกี่ยวข้องกับเรา แม้กระทั่งนักการภารโรงที่เขามาเช็ดโต๊ะทำความสะอาดให้ ถ้าเราพูดคุยกับเขาได้ ยิ้มแย้มกับเขาได้ เขาจะรู้สึกว่าเอ็นดูเราเลยครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่ง่ายมาก เพียงแต่ว่าพวกน้องๆจะทำได้แค่ไหนครับผม
อืมก็คือถ้าไม่ได้ทำอะไรก็ยิ้มแย้มนะลุง แต่ก็ไม่ใช่ว่านั่งหน้าบึ้งก้มหน้าก้มตาแล้วก็สวัสดีค่ะ
ครับ
ไม่รู้จะพูดอะไรก็ก็ยิ้มไปก่อนนะลุง <laughs> อย่างน้อยๆเขาก็จะมองว่ามนุษยสัมพันธ์เราดี
ใช่ครับ
เพราะบางทีเรายังไม่รู้จักใครทำอย่างที่ลุงพูด
อืมถูกต้อง
แต่ถ้าที่แนะนำอย่างที่สองก็คือเอ่อถ้าถ้าถ้ามั่นใจว่าตัวเองเก่ง หมายถึงว่ามีความรู้ความสามารถเนี่ย อาจจะอาจจะอยู่เงียบๆก่อนอะลุง
ครับ
อาจจะไม่ได้คุยว่า
อืม อย่าเพิ่งโชว์ฟาว
<laughs> ใช่ใช่เข้าใจค่ะ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวมันจะค่อยๆเผยออกมาเอง
เออ
ถ้าเรามีความรู้ความสามารถ หรือว่ามันมีโอกาสหรือว่ามีจังหวะ
ครับ
แต่ว่าไปใหม่ๆเนี่ย ก็ไม่ได้อยากบอกว่า เออ ไปคุยว่าฉันเก่งตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมองเรา
ใครเขาจะหมั่นไส้หรือเปล่า เอาง่ายๆ นะครับ <chuckles>
<laughs> ง่ายๆ คือแบบว่านิ่งๆไปก่อน เดี๋ยวมีโอกาส เดี๋ยวมีจังหวะ เราก็พิสูจน์ฝีมือของเราอะนะคะลุง อ่าลุง เราจะทำยังไงดี ให้ไม่มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานในที่ทำงาน หรือว่าถึงขั้นกับว่าเป็นที่รักของคนรอบข้างค่ะ
เออนะครับไอ้สองข้อแรกที่ลุงพูดกับน้องทีพูดเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะครับในเบื้องต้นนะครับส่วนข้อต่อมาก็คือเราต้องมีศิลปะในการคุยเนาะนะครับมีศิลปะในการพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานถ้าเป็นเพื่อนกันก็พยายามคุยกับคนข้างๆโต๊ะก่อนเป็นอันดับแรกนะครับแล้วก็พยายามที่จะคุยกันแต่ไม่ต้องเล่ารายละเอียดของเราให้เยอะแยะบางคนเยอะจริงๆนะโอ้โหเจอกันแค่วันเดียวรู้ไปเลยว่าพ่อเป็นใครแม่เป็นโอ้เยอะไปเยอะไปนะครับเอาแค่เอาแค่ให้เขาพอไม่รำคาญน่ะนะครับให้เราได้รู้จักเขานิสัยเบื้องต้นของเขาและเขารู้จักนิสัยเบื้องต้นของเราถ้าเราเป็นคนตลกเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นคนคุยสนุกตรงนี้มันก็จะเป็นศิลปะอันหนึ่งที่จะทำให้เราคบกับคนได้ง่ายขึ้นครับผม
<chuckles> อืม ค่ะ ค่ะ อืม ก็ไม่ต้องพูดเยอะค่ะ พูดแค่นิด ๆ หน่อย ๆ ผิว ๆ เผิน ๆ คือบางทีเรายังไม่ได้รู้จัก
ครับ
รู้จักตัวตนของคนอื่นพออะค่ะ
อืม
เราควรจะให้เขารู้จักเราเท่าที่เขาควรจะต้องรู้นะลุงเนาะ
ถูกครับถูก
เอ่อ ในเรื่องส่วนตัว อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องเอาไว้ก่อน เดี๋ยวรอให้สนิทกันก่อน <chuckles>
เออ เออถูกครับบางคนเนี่ยบางคนเคยเจอเหมือนกันครับบางคนเนี่ยมาปุ๊บไม่ทันนั่งนั่งรอนั่งรอเพื่อนนะเพื่อนเขานะซึ่งอยู่ในห้องเราบอกว่าเดี๋ยวยังไม่มาครับไปสอนครับไม่เกินห้านาทีเขาเล่าชีวิตเขาให้ฟังแล้วอ่ะ
แต่เราไม่ได้ถาม
คุยเรื่องนี้มันเราไม่ได้ถาม
<chuckles>
<laughs>
อย่างที่ สอง เราไม่ได้อยากรู้ อะไรอย่างเงี้ย เออ บางทีก็ต้องนึกถึงในมุมตรงข้ามนะคะลุง ถ้าเขาถามเนี่ยเราตอบได้นะ แต่ว่าก็ไม่ได้ว่า
อ่าใช่ครับ
เล่าเสียจนหมดไส้หมดพุง
เออนั่นแหละ
เออแล้ว คือถ้าเขาอยากรู้เนี่ยเขาจะถาม ถ้าเราไปใหม่ ๆ ถ้าเขาไม่ได้ถามก็ไม่ต้องไปบอกอะไรเขานะคะ
เราเงียบไปก่อนถูกต้องนะครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเสน่ห์อันหนึ่งนะเพราะการที่เราเล่าอะไรหมดบางคนเราต้องนึกว่าบางคนเขาก็รำคาญเหมือนกันครับผม
ข้อต่อมาล่ะคะลุง
ข้อต่อมานะครับคือเราเมื่อเราอยู่ด้วยกันแล้วสิ่งที่เราต้องทำแน่ๆคือเราต้องเคารพความคิดเห็นของของทุกคนของคนอื่นนะครับแม้ว่าเราจะมีความคิดเห็นของเราก็จริงโดยเฉพาะเวลาที่มีการประชุมกลุ่มย่อยหรือกลุ่มใหญ่ก็แล้วแต่ถ้าเผื่อว่ามันมีการแสดงความคิดเห็นถ้าเราเป็นเด็กกว่าเรามีความคิดเห็นได้แต่เราลองฟังความคิดเห็นของคนอื่นเขาก่อนถ้าความคิดเห็นของคนอื่นนั้นสอดคล้องกับเราเราก็เพียงแค่เออดีเลยครับพี่ครับวันนี้ผมเห็นด้วยกับพี่เลยเพราะผมก็คิดเห็นเหมือนเดิมกับพี่เพื่อให้เครดิตเขาด้วยแล้วก็ให้เรารู้สึกว่าเราได้มีอะไรที่จะแสดงความคิดเห็นด้วยเหมือนกันครับผม
ค่ะ อืม นะคะ ก็ผมเคยได้รางวัลอันเนี้ยมาละ ผมเคยชนะเลิศมาละ
อืม
หลังจากนี้ผมจะไม่ฟังใครในเรื่องนี้อีก ถามว่าเคย
เออ
เคยเจอไหมในชีวิตทำงานก็ ก็เคยเจอค่ะลุง บางทีเขาก็
ครับ
เขาก็ไปได้รางวัลมาจริงๆอะค่ะ แล้วเขาก็จะเหมือนว่านั่นคือที่สุดใดๆที่ฉันจะ
เออ ๆก็ก็เข้าใจ ของเขาแล้ว
ไม่ฟังอะไรจากใครแล้ว
ครับ
แต่ว่าในชีวิตจริงอะค่ะ มัน มันมีหลายอย่างแล้วลุงนอกจากอะไรที่เป็นรางวัล
อือฮึ
ประสบการณ์
อืม
มาตรฐาน กฎระเบียบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้สิ่งที่ได้รางวัลเนี่ย
ครับ
มัน มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลุงบอกว่าข้อแรกเนี่ยให้มีสัมมาคารวะทักทายก่อนนะคะ
ครับ
ทีก็บอกว่าข้อที่สองเนี่ยอย่าเพิ่งโชว์ว่าเราเก่งอะไรบ้าง ค่อยๆเผยออกมาในวาระและโอกาส
อือฮึ ใช่
ลุงบอกว่าศิลปะในการพูดก็ ก็สำคัญนะลุงนะ
สำคัญ
เออไม่ต้องไปเล่าอะไรที่มันหมดไส้หมดพุง
ครับ
เล่าเรื่องของตัวเองให้กับคนแปลกหน้าฟังนะคะ
<chuckles> ครับ
แล้วก็ต้องยอมรับความคิดเห็นของคนอื่น ไม่ว่าใครจะพูดอะไรมาในขณะที่เราจะเก่งขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่ว่าสิ่งที่เรามีคือรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น มีอีกสักสองข้อไหมคะลุง
ครับ อีกสัก สอง ข้อนะ นะครับ ชื่นชมนะครับ พอเรา เห็นใครเขาดี เห็นใครเขามีความคิดดี หรือว่าทำงานดี ชื่นชมเลย โอ้โฮ เก่งจังเลยครับพี่ โอ้โฮ พี่ครับ ผมต้อง ผมต้องให้พี่ช่วยแล้วล่ะอันเนี้ย ผม ผมขอเป็นลูกศิษย์พี่ด้วยคนนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือชื่นชมในผลงานที่เขาได้ทำมา ไม่มีใครหรอกไม่ชอบการชื่นชม แต่ชื่นชมแบบที่ไม่ต้อง over action น่ะ นะครับ พูดให้มันอยู่ในภาพที่เขา
อืม
เขารู้สึกได้ว่าเรา เรา เราจริงใจกับเขานะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่ชื่นชมคนอื่นเป็นสักพักหนึ่งแหละ ถ้าเราทำอะไรดี เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเพื่อนร่วมงานเขาก็ชื่นชมเราเช่นเดียวกันครับผม
คือบางทีอ่ะเขาเข้าใจนะลุงทีก็ปุถุชนอ่ะ บางทีก็แอบอิจฉา
อือฮึ
แต่ในความอิจฉาของเราอ่ะ
อะฮะ
เราก็ไม่ต้องไปให้ร้ายเขาคนอื่นอิจฉาเราก็เก็บไว้ในใจ แต่ว่าเราก็ต้องชื่นชมเขาแบบว่า
เออได้
ถ้าเขาเก่งอ่ะ เอ้ย เก่งนะ แอบอิจฉาเราก็ต้องไปพัฒนาตัวเองนะลุง อย่างที่สอง
ครับ
อย่าเอาเขาไปพูดในมุมที่มันไม่ ไม่โอเค
ไม่ดี
คือ
ครับ
ถ้าเราชื่นชมไม่ได้ เราก็ควรอยู่เฉยๆนะลุง
เออ อยู่นิ่ง
ไปอยู่เฉยๆอ่ะ
ๆก็ได้นะครับ
<laughs> คือถ้าอาจจะบางคนอาจจะไปชื่นชมเลยไม่ได้
<chuckles>
เพราะเราอิจฉาเขาอยู่ แต่ถ้าอิจฉาเขาอยู่ เราก็ไม่ควรไปว่าร้ายเขา อย่างที่สองเราก็ควรอยู่เฉยๆ
เออ
ถ้าเราทำแบบเนี้ย
ครับ
ปัญหาในกับเพื่อนร่วมงานมันก็ไม่เกิดนะ แล้วก็ในสังคมการทำงานนะคะ
ใช่ครับ
คุณผู้ฟัง บางทีเราเอาเขาไปพูดตรงนั้นตรงนี้อะ อีกสักพักมันก็วนมา วนมาถึงตัวเขาอะค่ะ บางทีเราก็รู้สึกว่าถ้าไม่อยากมีปัญหาเนี่ย ก็ ก็ ก็อยู่เฉยๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นเรื่องที่ดี ข้อสุดท้ายค่ะลุง
ข้อสุดท้ายลุงลุงกำลังชั่งน้ำหนักระหว่างการนินทากับการให้เครดิต นินทานี่ก็สำคัญนะ อย่าพยายาม อย่าพยายามไปนินทาออกนอกหน้า <laughs> มันต้องมีบ้างแหละนะครับ การพูดคุยกับคนที่เราสนิทสนม แต่อย่าลืมว่านะครับ บางทีเนี่ยการที่เราพูดไปเนี่ย แล้วปรากฏว่าไปเข้าหูคนที่เรานินทาเนี่ยจะเป็นปัญหาทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้งดการนินทาไว้ก่อนสักพักหนึ่งนะครับ
ค่ะ ก็ แต่ถ้าอดไว้ไม่ไหวจริงๆอ่ะ ก็คุยกับคนที่เราไว้ใจได้ เราคุยกับเพื่อนที่อื่น <laughs> ที่กำลังจะบอกว่า
เอาเพื่อนที่อื่นดีกว่าเพื่อนคนอื่นดีกว่า
ไม่ ไม่ใช่ว่าในห้องที่ทำงานเดียวกัน เพราะอย่างที่บอกอ่ะ สุดท้ายอ่ะ มันก็จะวนมาแล้ว
ใช่ครับ
กลายเป็นปัญหาของเราอยู่ดี เวลาเราพูดอะไรไปเนี่ย เราต้องรับผิดชอบกับคำพูดของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
ไม่ ไม่พูดดีกว่านะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับคนที่กำลังเริ่มงานใหม่นะคะ แล้วก็คนที่ทำงานอยู่ตอนนี้นะคะ หมดเวลาลงแล้วลุงกลับมาพบกับเราได้ใหม่เมื่อไหร่คะ
วันพฤหัสนะครับ หนึ่งนาฬิกาถึง หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า นะครับ ฟังกันด้วยนะครับ ได้ความรู้ได้ประโยชน์กับพวกเราแน่นอนครับผม
สำหรับวันนี้ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ
ลุงยุ้ยณัฐพงษ์ชูไทยครับ
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการจิตวิทยากับครูยุ้ย สนับสนุนรายการโดย คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพ นักเทคโนโลยี บุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล